ตายเนี่ยแดง แดง จำได้หรือเปล่ามานี่ เออเออ มามามา มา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  หมู่บ้านที่ว่าไปไปเจอในในคลิปอะนะครับ มันเป็นหมู่บ้านเก่าที่ที่ผมมาเคยอยู่ อ่าแล้ว คือมันมีคนรู้จักกันข้างบ้านนะครับ คือตอน ตอนผมอยู่อ่ะเขาหายไปแล้วเขาออกจากบ้านไปแล้ว แล้วทีนี้ก็ไม่ตามหานะตามหาแล้วก็ ไม่เจอเลยไม่รู้ไปอยู่ไหน นึกว่าแบบโดนรถชนหรือตายไปแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ครับ ก็ก็หายไปนานแล้วทีนี้ผมก็จะต้องได้ย้ายบ้าน ย้ายบ้านมาอยู่ที่ใหม่แล้วก็เลยฝาก ฝากอ่าป้าคนข้างบ้าน ว่าเออถ้าเกิดว่าเจอเขาแวะมาหรือว่าแบบกลัวเข้ามาแล้วไม่เห็นเราอะไรเงี้ย ถ้ามาก็ให้โทรบอกบ้าง
อืม
ครับแล้วก็ผมก็ย้ายมาประมาณได้ปีกว่าแล้ว ก็ก็แวะไปตลอดแวะไปเพราะว่า ป้าที่อยู่ข้างบ้านอ่ะเขาเย็บผ้าเขาอะไรเงี้ย ผมก็เอาเสื้อผ้าอะไรไปเย็บบ้างก็แวะไปเล่นบ้าง ก็ไม่เจอเลย
ค่ะ
ครับก็จนเมื่อวานเมื่อวานป้าเขาโทรมาว่า อ่าเจอหมาตัวเนี้ย เขากลับมา กลับมาน่าจะมาเล่นมาอะไรนี่แหละ ป้าก็เล่าให้ฟังว่ามี คนใส่เสื้อให้ด้วย อ่าน่าจะเป็นเจ้าของใหม่เขาอะไรเงี้ย
อืม
ก็ ก็เลยแวะไปแวะไปซื้อ ไก่ย่างซื้ออะไรไปให้กิน
อือหือ
ครับก็ได้ถ่ายคลิปนั่นแหละ
ค่ะเขาจำเราได้ไหมคะ
จำได้จำได้เลยครับ คือ ปกติเขาก็จะวิ่งตามรถอยู่แล้วเวลาเราขับเข้าหมู่บ้านอย่างเงี้ย ก็จำได้เลยวิ่งตามมาเลย
อืมแล้วพอเราเห็นปุ๊บเรารู้เลยไหมว่าแบบเออตัวนี้แหละคือที่เราแบบไม่ได้เจอเขามานานอะไรอย่างเงี้ย
รู้รู้เลยครับจำได้เลย
อืม
ก็เหมือนเดิมเลยแต่ว่าจะ
อืม
เหมือนจะผอมลงแล้วก็ น่าจะแก่ขึ้นด้วยมันหายไปเป็นปีสองปีตอนนี้เราย้ายที่อยู่แล้วมันก็ไม่ไม่สะดวกเหมือนเดิม
อืม
ถ้าถ้าได้อยู่บ้าน อ่าหลังเก่าที่เขาเคยอยู่นะแล้วเขากลับมาเงี้ยมันก็จะก็จะดูแลกันเหมือนเดิมหรือเขามาเขาจะไปก็ไม่มีปัญหาเงี้ยครับ
ค่ะ อืมพอเราย้ายมันอาจจะไม่สะดวกเหมือนเดิมเนาะ
แต่ถ้าจะให้เอา ใช่ใช่แต่ถ้าจะให้จับเขาขึ้นรถแล้วมาอยู่บ้านใหม่ผมก็ไม่รู้ว่า เขาจะหายไปอีกหรือเปล่าหรือจะอยู่ได้ไหมหรือต้องมาขังกันไว้อย่างเงี้ย
อืม แต่ดูจากที่เราเจอล่าสุดน้องเขาดู
ก็เลยว่าเออ
happy มีอิสระมีมีบาดแผลมีอะไรไหมไม่มี
ไม่มีไม่มีผมก็ว่า happy แหละ happy happy
อืม
ก็เลยไม่ไม่ได้คิดจะเอากลับมาหรืออะไร
อือหืออืมโอเค
ครับก็จะอยู่นู่นมีเพื่อนมีอะไรเยอะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ